Mercedes-Benz ประเทศไทย ส่งต่อกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนในช่วงเวลาแห่งการบรรเทาทุกข์ และฟื้นฟูคุณภาพชีวิตสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่ ประกาศร่วมบริจาคให้กับสภากาชาดไทยจำนวน ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งใบจองในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยอดเงินบริจาคทั้งหมดจะถูกคำนวณตามยอดจองที่เกิดขึ้นจริงในงาน โดยทีมผู้บริหาร Mercedes-Benz ประเทศไทย จะร่วมส่งมอบเงินบริจาคทั้งหมดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ Mercedes-Benz พร้อมมอบส่วนลดค่าอะไหล่อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์ทุกรุ่น ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัย เพื่อเป็นการช่วยเหลือและฟื้นฟูรถยนต์ของลูกค้าทุกคนให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ โดยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมอร์เซเดส ขีด เบนซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสองห้าศูนย์